ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะเล่าเรื่องราวของความรักและความเมตตาของพระมหากษัตริย์ไทยค่ะที่มีต่อพสกนิกรชาวไทยในครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์กระทำที่เกินกว่าเหตุค่ะและเหตุการณ์นั้นก็เกิดมาจากข้าราชบริพารในพระองค์ค่ะเราไปดูกันค่ะว่าพระองค์โปรดที่จะจัดการเรื่องเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะ พระเมตตาและความรักของรัชกาลที่สี่ค่ะเป็นเรื่องแรกที่เราจะนำเสนอในวันนี้ทรงเปลี่ยนแปลงกฎเกี่ยวกับการเฝ้ารับเสด็จเพราะว่าครั้งหนึ่งค่ะในสมัยของพระพุทธเลิศหล้านภาลัยนะคะในรัชกาลที่สองค่ะพระองค์ทรงเสด็จพระราชดำเนินณวัดหนังและวัดนางทองและขณะที่พระองค์เสด็จกลับนั้นก็มีชาวบ้านตะโกนร้องทุกข์ค่ะว่าเจ้าพนักงานในเรือดั้ง เอากระสุนยิงถูกจักษุแตกนะคะถูกลูกในตาแตกนั่นเองเมื่อพระองค์ท่านค่ะได้ยินดังนั้นก็ไม่นิ่งนอนใจค่ะรัชกาลที่สองได้สั่งให้เรือพระที่นั่งหยุด และให้กรมหมอไปรักษาสตรีนางนั้นแต่ไม่ทันการค่ะ ดวงตานั้นก็แตกเสียหายไปแล้วพระองค์ท่านก็เลยพระราชทานเงินตราแล้วก็เครื่องนุ่งห่มให้กับสตรีผู้นั้นพร้อมทั้งกำชับว่าต่อแต่นี้ห้ามเจ้าหน้าที่ในกระบวนเรือเสด็จพระราชดำเนินชักกระสุนใส่ราษฎรอีกต่อไป แต่ว่าเรื่องนี้นะคะก็ไม่ได้หยุดอยู่เพียงเท่านั้นค่ะการเวลาผ่านไปสืบต่อมาจนถึงรัชสมัยของรัชกาลที่สี่ค่ะพระองค์ทรงทราบว่ามีเจ้าหน้าที่ ชักกระสุนใส่ราษฎรบ้าง ก็จึงได้กำชับอีกครั้งค่ะว่าห้ามไม่ให้ชักกระสุนใส่ราษฎรเป็นอันขาด หากราษฎรถูกเจ้าหน้าที่ในกระบวนเรือเสด็จยิงกระสุนใส่ ให้ไปสืบจนรู้แน่ชัดว่าเป็นเรือลำใดของเจ้ากรมใดแล้วให้เอามาฟ้องร้องหากทำผิดจริงก็จะให้ลงพระราชอาญาตามพระราชกำหนดที่กำหนดเอาไว้หรือให้ค่าทำขวัญพอสมควรกับผู้เสียหายนะคะแล้วพระองค์ท่านก็ไม่ทรงเห็นชอบกับการไล่ราษฎรไม่ให้มารับเสด็จอย่างใกล้ชิดดังพระราชดำริของพระองค์ค่ะที่ว่า ก็ไล่คนเสียมิให้อยู่ใกล้ทางเสด็จพระราชดำเนินแล้วให้ชาวบ้านปิดประตูลงประตูล้านประตูหน้าถังเสียหมด ก็มิได้เป็นการที่จะป้องกันอันตรายแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่เห็นจะเป็นคุณเลยแต่เป็นโทษหลายประการ และหลังจากนั้นค่ะรัชกาลที่สี่พระองค์ท่านจึงออกประกาศเรื่องของประกาศยกเลิกการยิงกระสุนและอนุญาตให้ราษฎรเฝ้าได้ในทางเสด็จพระราชดำเนินค่ะ ทั้งนี้ในประกาศยังได้ชี้แจงแนวปฏิบัติการถวายความเคารพด้วยค่ะว่าหากเป็นชาวจีนจะหมอบกราบอย่างไทยหรือจะยืนกุ๋ย ยืนกุ๋ยก็คือยืนเคารพแบบจีนก็ทำได้ค่ะ ส่วนแขกและฝรั่งจะนั่งลงเคารพหมอบกราบอย่างไทยก็ได้ หรือจะยืนเปิดหมวกก้มศีรษะยกมือเคารพก็ย่อมทำได้ รัชกาลที่สี่ค่ะ พระองค์ท่านทรงกำชับราษฎรไทยและเจ้าหน้าที่ให้เข้าใจและเคารพในจารีตขนบธรรมเนียมของชาวต่างชาติด้วย ดังความในประกาศว่า ห้ามปรามว่ากล่าวขืนใจคนนอกประเทศ ซึ่งพอใจจะเคารพรับเสด็จตามจารีตของตัวตัวนั้น ให้นั่งหมอบลงเคารพกราบอย่างไทยเลย จงไต่ถามเสียให้รู้กิริยาคนนอกประเทศ และจงยอมให้คนนอกประเทศได้เคารพ ตามใจจารีตที่เคยนับถือนั้นเถิด จุดนี้ค่ะก็ทำให้เราได้เห็นอย่างดีค่ะว่าพระองค์ท่านทรงเมตตาไม่ว่าราษฎรคนนั้นจะเป็นคนในประเทศหรือนอกประเทศก็ตาม ไม่ทรงบังคับให้ทำผิดจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมของตน จะทำอย่างไรก็ตามใจ พระราชวงศ์จักรี พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ก็ล้วนแต่รักและก็เมตตาประชาชนในแผ่นดินของตนทั้งสิ้น พระนิสัยของรัชกาลที่สี่นี้นะคะ ในการไม่โปรดให้ข้าราชการกระทำเกินกว่าเหตุ ก็สืบต่อมาอย่างพระนิสัยในพระราชโอรสค่ะ ซึ่งก็เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ต่อมานั่นเอง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าค่ะ ในสมัยนั้นมีหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเกิดขึ้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรี โดยมีคนร้ายค่ะสามคนปาหินใส่ค่ายหลวงซึ่งพระองค์ประทับอยู่ แต่ถึงอย่างไรคนร้ายทั้งสามกลับมิได้รับโทษ แต่ผู้รับโทษกลับกลายเป็นผู้ปราบคนร้ายซะเองค่ะ เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นนะคะ มาดูกันค่ะ ในการเสด็จไปนมัสการพระพุทธบาทสระบุรีครั้งที่สองของรัชกาลที่ห้า เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลในวันมาฆบูชานั้น ในวันแรกที่ทรงเสด็จไปถึง ทรงประทับแรมในพระพลาที่เจ้าพนักงานมาเตรียมสร้างไว้ล่วงหน้า รุ่งเช้าจึงเสด็จไปทอดพระเนตรตำหนักธารเกษม โบราณสถานที่พระเจ้าปราสาททอง สร้างไว้ริมธารทองแดง ซึ่งเป็นลำธารธรรมชาติ ไหลผ่านบริเวณพระพุทธบาท เมื่อเสด็จกลับมาพระพลาที่ประทับ ในคืนวันนั้นเองก็ได้เกิดเหตุร้ายขึ้นค่ะ เวลาประมาณสามทุ่มขณะที่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้ากำลังเตรียมจะเสด็จไปนมัสการรอยพระพุทธบาทนั้น ก็มีเสียงดังสนั่น คล้ายเสียงปืนดังขึ้นบริเวณที่ประทับ ทำให้ข้าราชบริพารพากันตื่นตกใจไปตามกัน โดยล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงมีพระราชดำรัสให้ทหารรักษาการไปตรวจสอบดูค่ะว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ได้ความว่ามีคนร้ายสามคน ปีนขึ้นไปซ่อนตัวอยู่บนยอดไม้บนเขาโพลังกาเนินเขาพระพุทธบาทแล้วก็ใช้ก้อนหินค่ะระดมขว้างเข้ามายังค่ายหลวง ทหารกองรักษาการจึงกระจายกำลังกันออกไปจับคนร้ายแต่คนร้ายก็ได้อาศัยความมืดหนีไปได้ทั้งหมด และเหตุการณ์นี้ค่ะคงจะจบลงเท่านี้ถ้าหากว่าคนร้ายไม่เหิมเกริมกลับมาใหม่ค่ะมาขว้างปาก้อนหินอีกครั้งครั้งนี้ค่ะทหารรักษาการก็เลยเห็นว่าถ้าจะวิ่งตามจับคนร้ายในความมืดอีกก็คงหนีไปได้อีกเช่นเดิมและหากใช้อาวุธ ก็จะทำให้เกิดเสียงดังจนตื่นตกใจขึ้น ก็เลยขออนุญาตจมื่นศรีสรรักษ์ผู้ควบคุมกองกำลังรักษาพระองค์ขออนุญาตค่ะใช้อาวุธยิงคนร้ายซึ่งจมื่นศรีสรศักดิ์ก็อนุญาต ภารกิจปราบคนร้ายปาหินก็เลยเริ่มต้นขึ้นโดยทหารคลืบคลานเข้าไปจนถึงที่คนร้ายระดมขว้างอยู่จากนั้นก็เล็งปืนไปยังคนร้ายแล้วก็ลั่นไกไปสองนัดค่ะถูกคนหนึ่งร่วงลงและถึงแก่ความตายในเวลาต่อมา อีกหนึ่งคนค่ะก็หนีไปได้แล้วก็จับไว้ได้แค่คนเดียวครั้นสอบสวนก็ไม่ได้ความเพราะมีอาการเหมือนคนบ้านั่นเอง ต่อมาค่ะเรื่องนี้กลับตาลปัตรเมื่อรัชกาลที่ห้าทรงตัดสินความว่าการกระทำของทหารรักษาการครั้งนี้ เป็นการทำเกินกว่าเหตุ แม้การตัดสินเช่นนี้จะเป็นช่องทางทำให้เกิดความรู้สึกว่า ทรงลงโทษหนักต่อทหารและข้าราชบริพารก็ตาม โดยการตัดสินครั้งนั้นนะคะทำให้ร้อยโทหลุ่นร้อยโทเผื่อน ผู้บังคับบัญชาทหารต้องถูกออกจากราชการแล้วก็ถูกจำขังด้วยส่วนจมื่นศรีสรศักดิ์ค่ะผู้บังคับการทหารมีความผิดฐานที่ประมาทและก็กระทำการโดยไม่ไตร่ตรองให้รอบคอบ เป็นเหตุให้นายทหารและพลทหารล่วงละเมิดพระราชอาญา ให้ถอดเสียจากตำแหน่งแล้วก็นำตัวไปขังไว้ตามระเบียบ เรื่องนี้ค่ะพระองค์ได้ทรงมีพระราชหัตถเลขาถึงเจ้าพระยาสุรศักดิ์มนตรีซึ่งตอนนั้นยังเป็นจมื่นไวยวรนาถมีความตอนหนึ่งค่ะว่าคือการที่จะจับศัตรูก็ดีโดยจะมีอาวุธสู้ก็ดีถ้าจับเป็นได้ดีกว่าจับตายเพราะจะได้รู้เหตุการณ์ที่คิดร้ายนั้น ว่าเป็นเพราะเหตุอันใด ต่อเมื่อเห็นว่าจะจับโดยดีไม่ได้เพราะต่อสู้กำลังก้ำกึ่งกัน ถ้าไม่ใช้อาวุธข้างหนึ่งใช้อาวุธข้างหนึ่ง มันจะทำร้ายต่อไปได้มาก นี่ผู้ร้ายคนเดียวไม่มีอาวุธใช้อาวุธทั้งผู้ร้ายก็ไม่ปรากฏว่าได้ทำอันตรายอันใดเหลือกำลัง ยิงให้ตายเสียเป็นช่องทางที่คนทั้งปวงจะเห็นว่า เป็นทหารเที่ยวแกล้งฆ่าคน ทหารรักษาพระเจ้าแผ่นดิน คนไม่มีผิดตาย เพราะการรักษาพระเจ้าแผ่นดิน การปรากฏไปเป็นการเสียเกียรติยศปรากฏไปต่างประเทศ ทำให้เสียความเชื่อถือของประเทศทั้งปวง เห็นเป็นบาเบเรียน เป็นเชเวตดุร้ายเกินไป ทำให้เสียราชการที่จะให้เขาไม่เชื่อ ไม่ยอมให้มีอำนาจ เพราะมีอำนาจแล้วเหมือนบำรุงให้ทำการร้ายกาจไป เขาจะไม่เชื่อดังนี้ การจะยากทุกอย่าง จึงนับว่าเป็นการเสียตลอดจนราชการ จึงต้องตัดสินว่าการที่ทำเป็นผิด เพราะทำการเกินเหตุ จะเห็นไปแก่การทหาร ธรรมเนียมทหารอย่างเดียวไม่ได้ และนี่ค่ะก็คือพระราชวินิจฉัยของพระองค์ท่านนะคะ เป็นเหตุผลของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าค่ะ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยถ้าหากตัดสินอะไรไปนะคะ ก็แน่นอนค่ะว่าต่างชาตินะคะ ฝรั่งต่างชาติก็กำลังจับตาดูสยามประเทศอยู่นะคะ ซึ่งในขณะนั้นค่ะ ในยุคนักล่าอาณานิคมนั้น สยามก็ถูกมองว่าเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน และนี่ก็คือวิสัยทัศน์นะคะ ของล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าค่ะ ที่เป็นการตัดไฟแต่ต้นลม และด้วยความรักในพสกนิกรของท่านนะคะ ถึงแม้ว่าจะโดนลอบปองร้ายก็ตามค่ะ และเรื่องราวเหล่านี้นะคะ ก็จะกลับมาเล่ากันใหม่นะคะ ในประวัติศาสตร์นอกพงศาวดาร สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ